สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน ผม คิดว่าช่วงเวลานี้ คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราทุกคน ที่กำลังรีเซ็ตตัวเอง เพื่อก้าวเข้าสู่ โลกใหม่ในระบบของ มิติที่ 5 ซึ่งนั่นหมายถึงระยะทางและกาลเวลา จะไม่มีผลกับ ชีวิตของเราอีกต่อไป แน่นอนเรากำลังเผชิญกับบททดสอบมากมายบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ การ เกิด โรคระบาดหรือไวรัสที่มันแพร่ระบาดเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมา ไม่เพียงแต่จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของมนุษย์ทั้งมวลบนโลกใบนี้เท่านั้น แต่มันหมายถึงการก้าวกระโดดของ จิตวิญญาณของพวกเราทุกคนในโลกใหม่มิติที่ 5 และผมเชื่อว่าในเวลานี้เราทุกคน กำลังเผชิญกับบททดสอบมากมาย ที่มันประดังเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะเลือก หรือยอมรับ ได้หรือไม่ก็ตามมันไม่สำคัญแล้วใช่หรือไม่เพราะในที่สุด พวกเราทุกคนก็มาถึงช่วงเวลานี้แล้ว เรามาถึงที่นี่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา ไม่ว่าเรากำลังเผชิญกับบททดสอบ ที่มันเกิดขึ้น มากมายขนาดไหนก็ตาม แต่ในที่สุดเราก็ เอาชีวิตรอดมาจนถึงวันนี้ได้นั่นหมายถึงมันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลัง rebirth หรือเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ New Year New Life New World เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังจะเข้าดาวชีวิต ไปสู่โลกใหม่ อีกไม่กี่วันข้างหน้า เรากำลังเข้าดาวหรือนับถอยหลัง ของการสิ้นสุดในปีนี้ไปสู่ New Year หรือปีใหม่ 2024 ซึ่งนั่นคือช่วงเวลาสำคัญของ ชีวิตของพวกเราทุกคนที่จะยอมรับและเอาชนะบททดสอบ หรือความยากลำบาก ทั้งหลายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อเราเอาชนะใจตัวเองได้ เราก็จะเอาชนะชะตากรรมทั้งมวลได้เมื่อเราเป็นนายเหนือโชคชะตาเป็นนายเหนือความคิด และเป็นนายเหนืออารมณ์ความรู้สึก เราก็จะสามารถกำหนด ชะตาชีวิตของเราได้อย่าง ง่ายดาย ผมขอ ให้กำลังใจกับพวกเราทุกคน เราจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้ ใช่หรือไม่ หลายคนก็คงรู้ว่า เรามาถึงจุดนี้แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและเรามาจาก ไหนก็ตามมันไม่สำคัญ แต่สำคัญว่าวันนี้เรามาถึงที่นี่แล้ว และเราพร้อมหรือยังล่ะ ที่จะให้อะไรกับชีวิตแบบสุดๆไปเลย มันคือยุคของโลกใหม่ เป็น multiverse หรือ New World ที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านบททดสอบ ครั้งแล้วครั้งเล่า เอาชนะ ความกลัว ความไม่รู้ เอาชนะหัวใจตัวเอง ด้วยการใช้สติปัญญาที่ลึกซึ้ง ผมหวังว่าพวกเราทุกคน จะก้าวไปด้วยกันอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และมีชีวิตเป็นเดิมพัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง และเราทุกคนจะหล่อหลอมรวมกัน เพื่อ เจียระไนและตกผลึก ในประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดของโลกใหม่ ของความเป็นมนุษย์ Supernatural หรือสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ขอให้ความรักและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่เรากำลัง มีศรัทธาต่อตัวเองและโลกใบนี้ จงเป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนตำนาน และสร้าง ประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดให้กับชีวิตของพวกเราทุกคน ผมขอส่งความรัก และขอส่งกำลังใจให้พวกเราทุกคนได้จูนตัวเองกับระบบปฏิบัติการใหม่ของโลก ซึ่งกำลังเกิดขึ้นแล้วในวินาทีนี้ในเวลานี้ สนามแม่เหล็กโลกที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง รวมทั้ง ประสบการณ์ทั้งหมดที่เรากำลังหล่อหลอมและตกผลึกตัวเองอย่างลึกซึ้ง จะทำให้เราสามารถค้นพบ ชีวิตและจิตวิญญาณที่สุดยอดในตัวเราเองได้อย่างแท้จริง ผมขอส่งความรักและความปรารถนาดีมายังพวกเราทุกคนด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และความรักอย่างแท้จริง เราจะไปด้วยกันและเราจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง นี่คือความรักที่เราได้มอบให้กับจิตวิญญาณของเราและโลกใบนี้อย่างแท้จริง สวัสดีครับ